สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ แล้วก็น้องซียูแน่นอนพบเราสองคนนะคะ ก็ต้องเป็นรายการคนคุ้นชินค่ะ ส่วนวันนี้นั้นเราจะไปพบกับใคร พาไปลัดเลาะรอบบ้านของใครนะคะ เกริ่นไว้ก่อนว่าคนนี้เป็นบุคคลที่ค่อนข้างสำคัญของ Fairychin พอสมควร เพราะว่าเป็นน้องที่ช่วยถ่ายรูปชินชิล่าทุกรูปของ Fairychin มา 6-7 ปีแล้วค่ะ เนื่องจากน้องทนไม่ไหวที่พี่ถ่ายรูปแล้วไม่ชัดเลย จริงๆอ่ะมีอยู่2ท่าน แต่ว่าท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคุณหมอด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราก็อาจจะต้องเว้นระยะกับคุณหมอมากหน่อย แล้วก็ต้องให้ท่านพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปบุกบ้านน้องอีกท่านหนึ่งกัน ส่วนจะเป็นบ้านของใครนั้น เดี๋ยวให้ซียูพาไปดีกว่าค่ะซียูพร้อมไหมโอ้ซียูพร้อมแล้ว เดี๋ยวให้ซียูพาเหาะไปเลย เตรียมพร้อมนะคะ 1 2 3 <laughs> แปลกใจไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน นี่คือรายการสคูลบัสหรือเปล่าคะ คือแบบรถโรงเรียนหรือเปล่า คือตอนนี้แบบ เฮ้ย เรามาโผล่โรงเรียนอะไรกันเนี่ย ซียู เรามาทำอะไรกันในโรงเรียนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปพบกับน้องที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้กันดีกว่า ตามมาเลยค่ะ สงสัยมีคุณครูอยู่ตรงนี้ท่านหนึ่งสวัสดีคุณครูก่อนนะคะ คุณครูสวัสดีค่ะ อ้าวไม่ใช่คุณครูนี่หว่านี่หน้าตาอ้าวผิดที่เหรอ นี่หน้าตาคนคุ้นเคยมากๆ อ๋อทางนี้ทางนี้โอเคค่ะ เอ๊ะเรามาทำอะไรกันเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก
เอ๋ สวัสดีค่ะ
ใครอะ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหม
<laughs> ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นมา เรียกได้ว่าคนคุ้นชิน EP นี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแหวนควรจะเป็นคนแรกที่มาในคนคุ้นชินด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนั้นแหวนไปอยู่ที่อเมริกา ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนมานิดหน่อยนะคะ และด้วยความที่เราอยู่โรงเรียนกันมันเป็นเพราะว่า
บ้านอยู่ในโรงเรียน เป็นลูกหลานเป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลานเจ้าของโรงเรียนนะคะ บ้านก็เลยอยู่ในโรงเรียนกัน นั่นหมายความว่าชินชิล่าก็ต้องอยู่ในโรงเรียนด้วยใช่ไหม้
ใช่แล ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพบห้องชินชิล่าของน้องแหวนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องเลี้ยงชินชิล่าของแหวนแล้ว คือต้องบอกแบบนี้ก่อนพี่รู้จักกับแหวนมานานมากนานจนบอกตรงๆว่าคลิปเนี้ยไม่มีสคริปต์แต่ถ้าถามว่านานขนาดไหนดูเสื้อแหวนได้ คือเสื้อตัวเนี้ย พี่น่าจะทำมาแค่ 6-7 ตัวเอง แล้วเสื้อตัวเนี้ยมันมีความพิเศษคือมันอันนี้คือพี่ อันนี้คือพี่ แล้ว2ตัวเนี้ยค่ะ คือเป็นRoyal Chinchilla ที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นเราไปเยี่ยมเขาที่ญี่ปุ่นเราก็เลยทำเสื้อตัวนี้มาให้เขา พี่จำได้ว่าพี่ทำมาอยู่ประมาณสัก10 ตัวนะจำได้หนึ่งในนั้นก็อยู่ที่แหวน
ใช่แล้ว
ไม่มีการเตรียมกันค่ะ แต่แหวนเตรียมเสื้อไว้เรียบร้อย
<laughs> นอนใส่นอนอยู่เฮ้ยมีคนมาพอดีเลยใช่
คืออ่ะให้แหวนแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งก่อนละกันค่ะ
ก็แหวนนะคะ เป็นลูกค้าชินชิล่าล็อตเกือบจะแรกๆ <laughs> แต่ว่าตามศึกษาตั้งแต่ล็อตแรกๆเลยเช่นกัน
คือจริงๆอ่ะพี่รู้จักกับแหวนมานานมากจริงๆแล้วเนาะตั้งแต่ล็อตแรกของเราเลยแล้วรู้สึกแหวนจะมาเริ่มซื้อชินชิล่าล็อตที่ 2 จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยทุกคนจะชอบเข้าใจผิดว่าพี่เป็นเจ้าของ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
Fairychin Pet Shop จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะคนที่เป็นเจ้าของ
No.
Fairychin Pet Shop จริงๆคือคนนี้ <laughs> แล้วแหวน
บอกคนนู้นหมด
ไม่ก็จากนี้ไปใครจะต่อราคาก็ทางนี้เลยค่ะ รวมถึงแหวนเนี่ยก็คือจะเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายชินชิล่าให้พี่ทุกรอบ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้ว่าชินชิล่าเป็นยังไงแบบไหนก็ต้องถามแหวน ซึ่งถามว่าแหวนจำได้ไหม
จำไม่ได้ <laughs> ก็เยอะมาก
คือวันนี้ก็เลยไม่รู้จริงๆว่าจะคุยประเด็นอะไรยังไงดีก็ไม่งั้นเดี๋ยวจะให้แหวนเล่าที่มาที่ไปของการเลี้ยงตอนนั้นว่าทำไมถึงสนใจ เพราะว่าตอนนี้คนอาจจะดูว่าเฮ้ยมันง่ายมากๆ เพราะ Facebook สื่อต่างๆมันออก แต่ตอนสมัยของแหวนน่ะมันไม่ได้แบบแพร่หลายขนาดนี้ทำไมถึงเลือกที่จะเลี้ยงชินชิล่า
ก็ตอนนั้นช่วงไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่หอ
อืม
ก็อยากเลี้ยงสัตว์
อืม
ก็มีเพื่อนบอกตอนนั้นเลี้ยงเม่นแคระ
อ่า
เพื่อนก็แบบเฮ้ยเนี่ยมันมีตัวไอ้นี่เว้ยชินชิล่า
อ่า
เอ้ยน่ารักดีก็เลยอ่ะไปศึกษาหาดูก็เข้า Google นั่นแหละสมัยนั้นไม่มีเนาะเป็นอะไรนะ พันเท้าพันเท้า
พันเท้า เฮ้ยถ้าทันรุ่นพันเท้านี่ไม่ธรรมดาจริง
พันเท้าแต่ก็เริ่มมีเฟซแล้วแหละช่วงแรกๆเริ่มมีเฟซแล้วก็ตามไปดูหนแรกเลยก็คือเพจเอ็กโป
ๆ อ๋อซึ่งแหวนเจอตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อก็คือศึกษาก่อนเพราะว่ากลัวเลี้ยงแล้วแบบมีอะไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าก็ดูไปก่อน
อืม แล้ว แล้วตอนนั้นที่เรากังวลว่าเฮ้ยที่ต้องกังวลแล้วกลับมาศึกษาว่าเอ้ยทำไมถึงไม่กล้าเลี้ยงเพราะอะไร
ก็เรื่องอากาศเรื่องอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าดูแล้วขนเยอะแล้วเราจะมีเวลาดูแค่ไหนอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยก่อน
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงนะตอนนั้นทั้งที่ตอนนั้นน่ะไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีข้อมูลให้เสพเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจว่าโอเคงั้นชินชิล่าละ
ก็มันก็มีเช็คดูแล้วกับเวลากับการอยู่ของเราอ่ะมันก็โอเค อุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ร้อนมากมายขนาดนี้เนาะแล้วก็ห้องเราอยู่ก็อากาศโอเคนอนก็นอนแอร์มันก็อยู่ในห้องกับเรามันก็ได้อยู่แอร์ไปด้วยอะไรแบบนี้
ก็คือกลางวันเปิดพัดลม
ใช่
กลางคืนเปิดแอร์ปกติก็คือเลี้ยงในห้องนอนก้ลางวันเราก็ไปทำงานเปิดพัดลมให้เขาก่
ใช่ ก็เลี้ยงได ใช
ลางคืนก็คือเปิดแอร์ปกติแล้ว นานแค่ไหนหรือทำไมถึงกลายมาเป็นแบบเยอะแยะขนาดนี้ซึ่งเรียกได้ว่าคือต้องบอกแบบนี้นะแหวนเนี่ยเราแซวกันตลอดเวลาว่าแหวนจริงๆแล้วก็คือ Fairychin สาขา 2สาขาชลบุรีพัทยาซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
สาขาพัทยา เออ
นอกจากกรุงเทพอะค่ะจังหวัดที่เลี้ยงชินชิล่าเยอะสุดเลยก็คือชลบุรีนะคะซึ่งไม่รู้ว่ามาจาก Fairychin สาขา2
<laughs> ไม่ใช่
หรือว่าแบบยังไงแต่ก็คือแบบที่ชลบุรีคือคนเลี้ยงเยอะจริงๆ
อืมใช่เพราะคนสั่งของก็มาจากชลบุรีเยอะเหมือนกัน
<laughs> แล้วอีท่าไหนยังไงถึงแบบ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็คือจริงๆเริ่มเลี้ยงตอนแรกแหวนเลี้ยงแล้วก็คือมันไม่มีลูก
อ่า
เออเป็นคนที่น่าจะเลี้ยงนานที่สุดแล้วมันถึงจะมีลูก <laughs> เออก็คือเลี้ยงสองตัวมิกกี้กับมินนี่สองตัวแรกแต่ว่าตอนนี้ไปวิ่งอยู่บนดาวแล้ว
อ่า
ก็คือ เลี้ยงได้สัก ช่วง2 ปีแรกก็ไม่มี เออกูงอกเองก็ได้ <laughs> ก็งอกมาใช
<laughs> เมื่อเธอไม่มีลูกให้ฉันฉันงอ่ของฉันเองก็ได้
ฉันก็งอกงอกงอกออกมาเยอะมากพอสมควร
เออ
จนสุดท้าย ปีที่ห้าก็คือสลับคู่ไปสลับคู่มาก็เลยได้มาสองตัวแรก
อืม
หลังจากนั้นก็คือมียาวมาตลอดเลย
นั่นหมายความว่า แรกๆที่เริ่มเลี้ยงอ่ะบรีดยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่มีลูกเลย
ใช่
ใช่พี่จำได้ว่าแหวนนะเป็นเคสพิเศษที่พี่บอกแหวนด้วยซ้ำว่าแหวนงั้นเอาตัวเมียมาให้พี่เดี๋ยวพี่เอามาจับคู่กับของพี่ให้เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะจำได้ว่าแหวนซื้อมาแบบหลายคู่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
แล้วก็แบบทุกคู่ก็แบบไม่มีลูกเลยไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรจนต้องมานั่งคุยกันว่า
ไม่มี
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ชินจะเป็นหมันเนาะนะตอนนั้นที่เราคุยกันเราก็เลยแหวนงั้นแหวนเอาของแหวนมาคู่หนึ่งเอามาจับคู่กับตัวผู้ของพี่ก็อยู่กันหลายเดือนนะ
ใช่
ก็ไม่มีลูกก็คือไม่ท้องไม่มีลูกจนแบบ
ไม่ท้อง
ย้ายกลับมาอยู่บ้าน
<laughs> ใช่
ย้ายกลับมาช่วยงานที่โรงเรียนอ่า
ก็เริ่มนั่นแหละก็มีแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็มีตลอด แล้วก็นี่แหละค่ะแลกกับคนนั้นมั่งคนนี้มั่งสลับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> แลกลูกไปมา
อืม เขาจะแลกกับอ้วนกลมไปไหม แลกกันไปแลกกันมาช้อปปิ้งกันไปช้อปปิ้งกันมา
นั่นแหละก็เลยเป็นแบบนี้
แลกกันไปแลกกันมาช้อปปิ้งกันไปช้อปปิ้งกันมาก็มาเริ่มทำ Fairy Chin Pet Shop
<laughs> ใช่
อ่ะงั้นพี่ถามมุมหนึ่งก่อนอย่างอันเนี้ยให้พูดตามตรงเลยก็คือเราอะเลี้ยงลูกเราในโรงเรียนถูกไหมเพราะบ้านอยู่ในโรงเรียน
ใช่ค่ะ
มีเด็กๆหรือมีอะไรมาแบบเฮ้ย ครูแหวนตัวอะไร
เออเด็กๆอ่ะไม่ค่อยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลูกน้องแม่นี่แหละเวลาเขามาทำช่วยเก็บทำความสะอาดอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมาดูบางทีก็มานั่งเล่นเพราะห้องนี้มีแอร์มันเย็น
อ่า อ่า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 
<laughs> แต่เด็กๆก็จะไม่ค่อยเพราะว่าเขาจะอยู่ข้างนอกแล้วก็ห้องมันจะเป็นแบบห้องสีกระจกสีชาด้วยก็เลยไม่ค่อยนอกจากว่าลูกๆหลานๆครูที่เขาเล่นอยู่อะไรเงี้ยก็จะมีมาแอบดูบ้าง
อื ม แต่ต้องบอกว่าพอเป็นการเลี้ยงที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยแน่นอนว่าพื้นที่มันไม่ได้เงียบถูกไหม
อืม
มีเสียงเด็กมีเสียงเคารพธงชาติมี
<laughs> ทั้งวัน
แล้วชินชิล่าเราตื่นหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่อ่ะก็ปกติเลย หรือว่าเพราะอยู่ในห้องอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้มันก็เลยแบบเออเงียบหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเสียงบ้างแต่ก็คงชินแล้วเพราะอยู่มานานแล้ว
อืม ก็คือเสียงก็ดูแล้วเราไม่ได้มีการรบกวนใดๆกับชินชิล่าเลยเพราะกลายเป็นพอมาอยู่ที่นี่กลายเป็นลูกท้อง
ใช่ อืม
คลอดลูก
มีตลอดเลย
คือมีตลอดไอตัว 4-5 คู่4-5
<laughs>
ปีนั้นที่ไม่มีลูกก็มีลูก่
ใช
โอเคแล้วตั้งแต่เลี้ยงมาตลอดระยะเวลา เป็น10 ปีเนี่ยตอนนี้ที่มีอยู่ตัวไหนที่อายุเยอะที่สุดอุ้มมาให้ดูได้ไหม
มีดัฟฟี่จะไม่รู้นางจะให้อุ้มหรือเปล่า เพราะว่า
อย่านะอย่าทำให้แม่ขายหน้านะ
เออเดี๋ยวก็จะหนีคอยดูนะ
อย่าทำให้แม่ขายหน้านะ เอ้ยอุ้มได้อุ้มได้ อ่า
นี่เป็นคุณป้าดูจากหู
นี่ค่ะคือหูสีชมพูอะค่ะก็จะมีโอกาสที่เป็นกระนะคะอย่างที่บอกซึ่งเจ้าดัฟฟี่เนี่ยตอนนี้ก็อายุประมาณ10เท่าไหร่
ประมาณ10
ประมาณ10 ปีละซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้มีแบบถึงขนาดเกรดโชว์แชมป์อะไรเนาะเราก็จะมีแบบเบื้องต้น
อืม
7,000 10,000 25,000 ก่อนนะตอนนั้นโอ้แก่แล้วคุณป้า
คุณป้านี่ก็ซื้อ ตอนนั้นมีอันนี้มีเริ่มมีเกรดโชว์และเริ่มหลังๆก็ซื้อธรรมดาแล้วก็ได้โชว์มาจ้ะ
อ้าวเหรอ อ้าวจริงเหรอเอ้ยงั้นขอคิดตังค์เพิ่มค่ะ ขอคิดตังค์เพิ่มไม่รู้ทำไมอันนี้คือกลายเป็นแบบ
เออ แต่ก็เป็นช่วงแรกๆที่เริ่มแบบเออมีโชว์เข้ามาอืม
เพราะว่าตอนแรกๆที่เริ่มเอาเข้ามาเลยพี่ก็ไม่รู้หรอก
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนขายมาก่อนเนาะเราก็เป็นคนเลี้ยงเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเฮ้ยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆประมาณนั้นอ๋ออันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบ อายุเยอะที่สุดนะตอน่นี้แล้วยังให้เขามีลูกอยู่ไหม
ใช ตอนนี้ไม่ให้แล้วก็อยู่ด้วยกันแต่ก็เป็นตัวเมีย
ก็คือจับคู่อยู่กับตัวเมียกับตัวเมีย
ก็ไม่เหงา ใช่
โอเคแล้วตลอดระยะเวลาที่เราเลี้ยงมา10 กว่าปีเนี่ยปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเจอบ่อยมากจนชินละ
ก็อึนิ่มอะไรพวกเนี้ยมันก็มีด้วยอากาศชื้นอะไรค่ะก็ให้หญ้าอะไรไปก็ตามสภาพที่เรา เลี้ยงกันมา
อืม งั้นต้องถามว่าตอนแรกๆที่เราเจอเรื่องพวกนี้เราแพนิคไหม
ก็แรกๆก็มีบ้างก็โทรหาคุณพี่ชุดา
<laughs> เธออย่ามาอวยกันขนาดนี้
ฉันก็โทรหาคุณตลอดแหละค่ะฉันไม่รู้จะโทรหาใคร
คือเอาง่ายๆคือตลอดระยะเวลาที่เลี้ยงมา10 กว่าปีเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือปัญหาที่พี่บอกตลอดเวลาก็คือ
เออใช่
อืดนิ่มท้องเสีย
อืม
เชื้อรานิดๆหน่อยๆถ้าเราไม่ได้อะไรแปลกๆก็ให้ยาไป
ใช่แต่ก็ ใช่
ประมาณนั้น
แต่ก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีป่วยเลยน้อยมาก
อืม อืม
อืม
งั้นต้องนิยามตัวเองว่าตลอดระยะเวลาที่เราเลี้ยงมา นานมากขนาดนี้เนี่ยเวลาเรามองการเลี้ยงชินชิล่าของเราเองแล้วเราคิดถึงอะไรบ้าง
อืม
อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ได้เตรียม
ไม่รู้อะ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆก็มานั่งดูเฉยๆก็มีความสุขไม่ได้อะไรบางทีก็มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องนะดูวิ่งไปวิ่งมา
ก็คือพูดง่ายๆคือเรารู้สึกว่าเราเลี้ยงน้องแล้วเราผ่อนคลาย
อืมใช่ใช่ใช่
เวลาแบบมีเรื่องเครียดๆมามีเรื่องกังวลมาก็คือแค่เข้ามาอยู่ในห้องเนี้ยเราก็แบบผ่อนคลายละ
อืมนั่งเล่นนั่งดูไป
ก็คืออยู่ได้ทั้งวันไม่เบื่อ
ใช่
มี plan ว่าจะซื้อเพิ่มไหมคะ
เออควรต้องพักก่อน อันนี้ควรต้องพักก่อน
เพราะว่าวันนี้พี่เพิ่งนำมาส่งอีก6ตัวนะคะ
บ้ามันเป็นของเก่าที่เอาไปจับด้วย
หรอก็คือส่ง4ตัวมาเก่า2 ตัวว่างั้นเถอะประมาณนั้นก็คือต้องบอกว่าคือแหวนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เริ่มมาตั้งแต่แรกๆที่ทำ
เออ
Fairychin เลยด้วยซ้ำจนมาถึงปัจจุบันนี้จนตัวเขาเองเนี่ยก็ผันตัวมาทำ Fairychin Pet Shop
ใช่ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะก็คือสนับสนุนคู่กันไป งั้นวันนี้ค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากอะไรถึง เพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่หรือว่าเลี้ยงอยู่ว่าเราเลี้ยงมา10 กว่าปีเนี่ยมันมีอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่เฮ้ยเขาควรจะรู้หรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกน้องๆที่เลี้ยงใหม่บ้างไหม
ก็จริงๆอ่ะคน ก็ตอบคำถามบ่อยเหมือนกันในเพจสำหรับบางคนที่เขาเพิ่งเริ่มเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากให้เริ่มทีละตัว ค่อยๆไป เหมือนจริงๆก็เริ่มทีละตัวเหมือนกันแต่ว่ามันก็งอกงอกมา ด้วยระยะเวลาด้วยอะไรประมาณนี้ ใช่อ่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่อุ้มให้ก่อน มา
ดินแล้วก็จริงๆของเล่นบางอย่างก็คือไม่ได้ต้องใส่เยอะแยะมากมายแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของพ่อแม่
อืม
ใช่แต่ดิพอเยอะก็จะใส่อันละนิดละหน่อยค่อยๆใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องอากาศเรื่องอะไรเงี้ยก็ค่อยๆดูดูไปเรื่อยๆแล้วก็เวลามาให้อาหารหรืออะไรเงี้ยก็คอยดูอาการลูกหน่อยแค่นั้นเอง
ก็คือสังเกตอะไรอย่างนี้หน่อยอย่าชะล่าใจ
ใช่ จริงๆมันเลี้ยงง่ายมากมากมากจริงๆ <laughs>
ไม่อยากให้ใช้คำนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเป็นประเด็น
เออ แต่ว่าแค่แบบใส่ใจเออแค่ใส่ใจใส่ใจนิดนึงแค่นั้นเองก็จะทำให้ทุกคน
เอาเป็นว่ามันไม่จุกจิกไม่จุกจิก
happy
คำถามสุดท้ายตอนที่เริ่มเลี้ยงครั้งแรกอ่ะบอกแม่ว่าตัวกี่บาท
<laughs> ไม่กี่บาทหรอกไม่กี่พันหรอกนิดนิดหน่อยหน่อยผ่อนพี่เขาเอาด้วย ซึ่งไม่มีนะจ๊ะ
ไม่มีนโยบายหรอก
ไม่ มีนโยบายผ่อนนะจ๊ะก็บอกว่าไม่กี่บาทหรอกไม่กี่พันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันที่กลับมาอยู่ที่บ้านเราเยอะขนาดเนี้ยที่บ้านตกใจไหม
ไม่ตกเพราะว่าแม่รู้ว่าเลี้ยงรู้อยู่แล้วว่าเลี้ยงใช่ใช่แต่ว่าตอนมาเริ่มมารู้ราคาหลังๆหลังจากที่คุณเขาเริ่มออกรายการเยอะแยะอะไรมากมาย
แม่รู้ว่าเยอะอยู่แล้ว แม่หันไปฮะ
แม่ก็เริ่มรู้ราคา แล้วก็วันนั้นอะไรนะบูไดมอน 180,000แม่บอกแพงอะไรวะอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่อะไรเพราะว่า เขาที่บ้านนะรักสัตว์กันหมดทุกคนก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
เพราะตอนนี้นอกจากแหวนเลี้ยงแล้วก็พ่อกับแม่ก็เลี้ยงด้วยเวลาแหวนไม่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือพ่อกับแม่ก็เป็นคนดูให้
ใช่
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บคุณป้าก่อนนะคะ
ไปค่ะคุณป้าเข้าบ้าน
A few minutes later.
โอเคค่ะเก็บน้องเรียบร้อย
โอเคค่ะงั้นก็ก่อนที่จะลาจากกันไปวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่ให้น้องแหวนช่วยฝากช่องทางการติดต่อหรือว่าการติดตามเผื่อแบบอยากจะชมความน่ารักของเด็กๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ติดตามทางไหนได้บ้างคะ
อ่ะค่ะสำหรับเด็กๆมี IG Minnie and the Gang Chin
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ
ใช่แล้วก็ ฝากร้านด้วยละกันนะคะ
ค่ะอินเต็มที่ค่ะ
ฝากร้านทั้ง Facebook และ IG ก็คือ Fairychin Pet Shop นะคะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์อีกนะคะเป็นแบบงานไม้เพิ่มเติมสวยๆงามๆเก๋ๆชิคๆถูกใจทุกคนแน่นอน
อ๋อโอเคได้ค่ะก็พามาดูเจ้าของ Fairychin Pet Shop แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
มาดูแล้วมาซื้อด้วยนะคะ
<laughs> เจ้าของ IG Fairychin Pet Shop หรือใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
เป็นผู้ดูแลร้านให้เราเฉยๆเท่านั้นนะคะ
ที่เป็นลูกจ้างเขานะคะต้องบอกแบบนี้เป็นลูกจ้างที่ไม่ได้อะไรเลยต้องบอกแบบนี้นะคะนี่คือเจ้าของตัวจริงก็ให้เขามาฝากละประมาณนั้นค่ะสุดท้ายนี้แน่นอนตามธรรมเนียมนะคะเราก็จะมีตุ๊กตาให้ตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยจริงๆอ่ะด้วยความที่มันมี3สีตั้งใจจะเลือกสีขาวมาทั้งด้วยความบังเอิญหรืออะไรด้วยก็คือเป็นน้องชินชิล่าตัวแรกของแหวนก็คือเป็นสีขาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากให้ค่ะ วันนี้นะคะลากันไปแล้วค่ะกับคนคุ้นชินที่เรียกได้ว่า episode นี้คือ ไม่มีการเตรียมใดๆสดทุกอย่างสดทุกอย่างแล้วจริงๆแหวนอ่ะควรจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่ได้ออกคนคุ้นชินนะคะแต่ตอนนั้นคือลันลาอยู่อเมริกาไงประมาณ
คุ้นมาก ไปเลี้ยงหลานไม่ได้ไปลันลา
ไปฉีดวัคซี น <laughs> ก็ลันลาอยู่อเมริกาตอนนั้นก็ถือโอกาสเหมาะพอดีค่ะประมาณนั้นฝากติดตามด้วยนะคะโอเคงั้นวันนี้เราลากันแค่นี้ดีกว่าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย